แบบพวกข่าวต่างๆที่น่าไปนางเฮี้ยงเขาล่ะส่งให้ทนายเลย บริเก็บใบเด้อเขาว่าเก็บใบมัส
เพราะติดต่อได้ตลอดแหมงงแหม
ฉันงงมากนะง
ไม่เคยหายนะไม่เคยเราก็ไม่เคยหายเราก็อยู่ในสื่อเราก็อยู่ในอะไรตลอด
งจริงๆ ต้องการอะไรก่อนระดับแรกคำถามแรกต้องการอะไรก่อน บอกพี่วิ่งข่าวออกปึ้งปึ้ง เดี๋ยวเนี่ย
คำว่าเนี่ย ไร้เยียวยาเนี่ยมาจากใคร มาจากสื่อหรือมาจาก
เดี๋ยวเขาจะมีคำสัมภาษณ์เขาจะมีคำเรียกอยู่
เจ้าตัว คนที่ใช้คำว่าไม่เยียวยาเนี่ยใช้เยอะมากทุกเกือบทุกเพจเกือบทุกสำนัก
สวัสดีครับ อะไรที่ทำให้เราเสียหายเราฟ้องอยู่แล้ว อะไรที่ทำให้เราเสียหายเราฟ้องอยู่แล้วจ้าไม่ต้องห่วง ไม่ ปล่อยไว้หรอก เพราะทุกมือเนี่ย มีทีมกฎหมายส่วนตัวไหม แค่กดโทร สั่งแบบจัดการเลย ถามว่าฟ้องต้องมานั่งบอกว่าไม่บอกแต่ว่า ก็ ธุรกิจมันมีการ โดนกระทบ จริงๆแล้ว FC เขารู้จักเราอยู่แล้ว ว่าเราแต่ละวันเราเป็นยังไงแต่เพียงแค่ข่าวออกไปแล้วคนพูดถึงเฉยๆแล้วก็คนที่รู้จักเราก็แค่ว่าอุ๊ยจริงเหรออันนั้นนี่เต้จริงแล้วเจ้าเบิ้งข่อยชูมือเจ้ากระหัวข่อยเห็นอย่างแต่ละมือนั่นล่ะ
ต้องบอกว่าต้องขอขอบคุณ FC
แต่ FC เป็นห่วง
ทุกท่าน
FC เป็นห่วงแล้วตกใจมากว่ามีข่าวอย่างนั้นอย่างนี้
และบางคนอ่ะส่งหลักฐานมาส่งแม้กระทั่งว่า
คนถ่ายอยู่ไกลใช่ไหม
คนถ่ายคนที่อยู่ในใกล้ที่เกิดเหตุที่สุดก็มาเม้น
คนที่อยู่ในเหตุการณ์ก็มาเมียนจ้า
คนที่เป็นเพื่อนของน้องๆที่ขับรถก็มาบอกว่าพฤติกรรมโดยปกติแล้วน้องเป็นคนอย่างไรก็มาเม้น มีนะให้เบิร์ไป ก็มี
คนที่รู้จักเขาก็มี
ใช่
แบมแบมก็อยู่ในเหตุการณ์ในวันนั้นอินฟูอะไรก็อยู่ในเหตุการณ์หมดมีอุบัติเหตุซ้ำซ้อนอีกด้วย
ถูก
จากเนี้ย อ๋อ
คือมีคนที่ส่งหลักฐานหรือส่ง นักสืบโซเชียลแหมแต่เราไม่ได้หมายความว่าเราเชื่อ100%นะคะแต่ว่า คนที่ให้กำลังใจมาเราเห็นคนที่อยากช่วยอยากส่งหลักฐานมาเราก็เห็นและรับไว้แต่ว่าหลักฐานนี้ถ้าจะเป็นประโยชน์ ในโอกาสต่อไปก็จะขอบคุณมากอะไรอย่างเงี้ยครับ
ตำรวจก็นั่งมาน้ำคอย มันน่ะวันที่เกิดเรื่องน่ะตำรวจก็อยู่ในรถด้วย แต่เราไม่มานั่งพูดมานั่งทำเพราะมันเป็นอุบัติเหตุก็ปล่อยกันไปปล่อยให้คดีท่าน ผู้นักกฎหมายผู้รู้ผู้มีสิทธิตามกฎหมายท่านตัดสินเลย
อันนั้นมัน